Bounds.
ฮัลโหล สวัสดีครับ คันนี้จะเป็นแบบเต็มอะ ก่อนหน้านี้คือยิ่งกว่านี้
ครับ
จะเป็นทรงแดกเลย
ทรงแข่งครับ
ทรงแข่งเลยนะ
ครับ เป็นทรงแข่ง บังโคลนไม่มี
ก็คือตรงนี้เจาะเจาะหมดเลย
ใช่ครับจอหมดเลย
เจาะเป็นรูพุนหมดเลย
ใช่ครับ
แต่จริงๆที่จะมาถ่ายวันนี้คือ จริงๆจะมีจริงๆตั้งใจจะเป็นท่อตัวเดิม
ท่อเดิมครับ ท่อเดิมผ่าครับ อันนี้ท่อ
แต่
ท่อมาไม่ทัน
ก็เลยเอาอันนี้ไปก่อนเนาะ
ครับเลยใส่ท่อสูบไปก่อน
อะไรที่เห็นเนี่ยทุกจุดเลย
ครับ มี
ที่ร้านจำหน่าย
มีขายที่ร้านผมครับ
ร้านนี่ขึ้นนี้เลย สั่งเพจเพจเพจหรือเฟซอันเนี้ย
เฟซก็ได้ครับ เพจหรือเฟซก็ได้ครับ
อ่าที่ที่ขึ้นนี่นะ ทุกชิ้นมีหมดเลย
มีครับ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นฟีโน่นะ
ใช่ครับ พวกมีโอสายพานอะไรครับ มี
เวฟมีไหม
เวฟพอมีครับ มีนิดหน่อย
แต่ที่ผมพอรู้มาส่วนใหญ่จะจะดังพวก
สายพานครับ
สายพาน
ครับ
คันนี้ก็แบบเต็มอะถือว่าเต็มนะ แต่อะไรอะไรจับต้องได้
จับต้องได้ มีบางชิ้นแท้บางชิ้นเทียมผสม
อืม แต่ก็หลายตังค์อยู่เนาะหมด
พอ
อืมคันนี้เป็นฟีโน่
ฟีโน่ครับ
อันนี้ปั้นเองหรือว่า
ช่างครับ ช่าง ช่างรุดครับ
ช่างรถ
ใช่ครับ ที่ทำดีม
อืมอ๋อเคยลงคลิป
ใช่ครับ ดีมกับเวฟร้อยห้า
ก็คืออะไรของเราแต่ส่งทางนู้นทำ
ใช่ พวกเครื่องก็ช่างรุดทำ
เครื่องทำด้วยนะ นี่มาดูล้อกันเลย เออล้อตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลย
เป็นล้อคิงกูครับ
ผมว่ามันยิ่งว่ามันไม่ใช่ หนึ่งจุดสองนะตัวเนี้ย
หนึ่งจุดหนึ่งครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง
แต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันเล็กไป
มันเล็กไปใช่ป่ะโอ้โห
ใช่
ดูดิ ชื่ออะไรนะ แบรนด์
ล้อคิงกูครับ
คิงกุ
เดี๋ยว เนี่ย
อ๋อ ตัวนี้ เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นนะ
เป็นล้อสนามครับ
แพงไหมล้อวงนี้
คู่ละสองพันสองครับ
สองพันสอง ราคาก็ เอาเอาเรื่องอยู่
ฮะ
สองพันสอง
น่าจะเป็นแบรนด์ไทยนะครับเนี่ย
เป็นแบรนด์ไทยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อืมแต่ชื่อยังไงญี่ปุ่นเลยอะเป็นน้ำเงินด้านนะ แล้วยาง อ๋อ ยางก็ยัง
อย่างของ ไอ อาร์ ซี ป้ายเหลืองครับเขาอินไม่ได้
อินไมดัสเป็นเบอร์เดี๋ยวผมดูเบอร์ก่อน เพราะเพื่อนๆชอบถามเบอร์นะ สี่ห้าทับเก้าสิบนะครับ โอ้โห เส้นแพงไหมอย่างแบบนี้
ตัวนี้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยยิ่งเล็กยิ่งแพง
ใช่
สายไหมเวลาขี่เร็วๆเงี้ย
ถ้าล้อเนี้ยใส่ครับ
สายแน่นอนที่
ครับล้อเล็ก
อืมแต่ถ้าในสนามหมอบๆคงไม่น่าสายมั้งระยะสั้น
ไม่ใส่ครับ
จานแท้แน่นอน
จานแท้เจาะครับเป็น
ก็คือแท้เดิมของฟีโน่นี่แหละ
ใช่ครับสั่งเป็นชื่อชื่อตัวเอง
เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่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 
T A R T H
อืม ก็เป็นเอิร์ธ
ครับใช่ครับ
อันนี้อย่างเช่น อันนี้คือของเราเลย
ใช่ครับ
ก็คือเราก็สั่งจานมาเนี่ยแล้วมากัด
ใช่มีทางช่าง
เกิดลูก เกิดลูกค้าอยากได้ชื่อ หรือว่าอยากได้อะไรก็ได้
ครับ
ก็สั่งกัดได้เลย
สั่งได้ครับแต่รอนานนิดนึง
รอนานนิดนึง อย่างเช่นชุดเนี้ยเท่าไหร่เอออย่างเงี้ย
จานอย่างนี้ถ้ากัดเป็นชื่ออยู่ประมาณแปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบเฮ้ยก็ไม่แพงนะ
อ่าเป็นจานแท้
ล้อ ล้ออย่างนี้เลยป่ะ
ใช่ครับ
สั่งเป็นชื่อนะ แต่จะชื่อยาวไปก็ตรงใจจะผ่านก่อนเนาะ
ใช่ ถ้าไม่มีชื่อก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบครับ
ก็คือกัดแบบนี้แหละ แต่ไม่มีชื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือทรงนี้เลยแค่ไม่มีชื่อเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ ประมาณห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยห้าสิบไม่แพง ก็จะเป็นน็อตสเตนเล่นะนี่ จัดทรง อันนี้คือดุมดุมเขาเลย
ดุมเดิมแท้ย่อครับ
ดุมเดิมอ๋อปกติมันเป็นอ๋อมันมีแม็กด้วยแล้วก็ดุม
ใช่ปกติดุมดุมมันจะใหญ่กว่านี้
อ่าใช่
แต่อันนี้ผมให้ช่างเอาไปย่อ
ก็
ย่อแล้วก็เจาะรูใหม่
ก็ก็คือดุมเดิมมันนี่แหละ
ใช่ครับ
เอาไปกัดให้มันเล็กลง
ให้มันเล็กลง
ก็ต้องสร้างสร้างรูตัวนี้ใหม่
ใช่ครับเจาะรูใหม่
โอ้หลายขั้นตอนกันเนาะ แพงไหมเนี่ยเกิดมีเพื่อนอยากได้เนี่ย
คู่ละพันห้าครับแต่มันจะเป็นลายดาวแต่อันนี้ผมทำไว้นานแล้ว
คู่ละ อืมคู่ละพันห้า
ใช่ครับหน้าหลัง
ก็คือดุมด้วย
ดุมหน้าหลัง
เฮ้ยราคา
ซื้อขาดเลย ดุมแท้
เออราคามันได้อยู่นะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแพงนะพอดีพอดีอ่ะสมเหตุสมผล โชค
โชคแท้กึ่งครับ
ก็ของฟีโน่นี่แหละ
ใช่ฟีโน่กึ่ง
ปั๊มน่าจะปั๊มฟีโน่เนาะ
ครับปั๊มฟีโน่เดิมเจาะครับ
อ่าสายเป็นสวิตช์สายปลดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กึ่งอย่างนี้
ซื้อ
คู่เท่าไหร่
ซื้อขาดประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบแท้กึ่ง
แท้กึ่งครับ
อืมราคาได้อยู่นะไม่แพงอันนี้ อันนี้ได้ได้โหลดป่ะหรือว่าปกติเลย
เป็นแกนเดิมครับแต่เหมือนโหลดที่
อ๋อเดี๋ยวผมเห็นแวบๆแล้วนี่
เป็นแผงคอมีเนี่ย
เป็นแผงคอ อลูมิเนียมนะครับ
ใส่ใส่บางคนได้
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ โอ้คันนี้ แพงไหมแผงคอ
ตอนนี้อยู่สองพันครับ
สองพันมันไม่ค่อยเห็นนะมันมืดอะเออเห็นนิดๆหน่อยๆแล้วเป็นอลูหมดเลยเบาเน้นเบา
ที่ผมทำอยู่ครับ
อืม ก็คือสั่งสั่งอยากได้ก็สั่งที่ผมขึ้นให้อะไร
ใช่
ด้านบนก็จะอลังการหน่อยนะ นี่ อันนี้คือแฮนด์เดิมมันนี่แหละ
แฮนด์เดิมครับ
ไดเอา
เป็นไดเอาไดสี่
เป็นไดเอา น่าจะไม่เท่าไหร่ตัวนี้
พันสามครับ
พันสาม
แต่ตอนนี้ของหาไม่ได้แล้ว
อ๋อคงหาไม่ได้แล้วนะ
มันจะเป็นเดิมศูนย์มาจากศูนย์เลย ไดสี่มาจากศูนย์
อ๋อ อันนี้คือมาจากศูนย์เลย
ใช่เป็นของแต่งสูตร
อืม เป็นของแต่งศูนย์ แสดงแต่ก่อนใครอยากได้ก็ไปศูนย์เลยแต่ตอนนี้
ใช่ครับมันจะมีพวกสีทองสีรุ้งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเลิกผลิตหมดแล้ว
อืมแต่ ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ หรืออาจจะมีก็ไม่รู้นะ
อาจจะมีหลงๆแต่หายาก
หากันเอาเอง ปั๊มฐานดำแน่นอนตัวนี้
ท่านดำแท้ครับ
น่าจะสามพันกว่าบาทเนาะ
ตอนตอนผมได้มาสามพันร้อยครับ
ประมาณ สามพันร้อย
แต่ตอนนี้เขาว่าน่าจะสี่พันกว่าแล้ว
สิโอ้ตอนนี้นะ
ครับ
ราคาเนี้ยไม่มีนี่แน่นอน
ไม่มีครับ
อันนี้ไปซื้อเอาเอง ที่เอิร์ธก็มีหมด
ที่อันนี้ที่เฟซเฟซอาบังครับ
อาบัง อ๋อ เออ เราเคยไปรีวิวแล้ว
ยางหุ้มแท้
อ่า ติดต่อนะ สีชากระปุกได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
ครับกระปุกชาแท้
นี่กำลังมาเลยนะ
อ่าพอจะ
อ่า
กลับไป
เดโทน่าแพงนะ เอาตัวนี้เลย
ใช่ราคาพอได้ครับ
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่ประมาณพันสามครับฝา
พันสาม และไปแฮนอ่ะ
ไปแหงก็พอๆกันครับ
พอๆกัน แต่อันนี้ อันนี้จะมีแอบไทเทเนียมหน่อยนะ
ใช่ครับเป็นอัตเท
อ่าเป็นน็อตไทเทเนียมหน่อย อ๋อ อันนี้ อันนี้ก็เป็นลุงด้วยนะ
ใช่ครับจะทั้งแฮนด์เลยครับ
มันมาด้วยกันป่ะ ของศูนย์ด้วยกันป่ะ หรือว่าอันนี้
อันนี้เป็นแฮนด์ติดกันมาเลยครับ
อ๋อ เออ มัน ใช่ใช่ใช่ อันนี้กับอันนี้มันติดกันลืมไป
ใช่ครับติดกัน
ส่วน เบรกหลัง
เบื้องหลังเป็น ที ดับเบิลยู เอ็ม แท้ครับ
แท้ กี่ตังค์นี่
สามพันแปด
สามพันแปดนะ อืม สามพันแปด อ๋อ มันก็คือจะมีชุด ชุดของเขาเนาะ
ใช่ครับ
สายนี้ไม่เกี่ยว
สายไม่เกี่ยวครับ
สายไม่เกี่ยว มา ต่อไปตัวปั๊บ
สวิตสวิตฮันนี่เวลครับ
ราคาแท้ป่ะตัวนี้
อันนี้เทียมครับ
เทียม เทียมก็หล่อได้นะ
เทียมหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ อันนี้สวิตช์สตาร์ทมือเนาะ
สตาร์ทมือครับ
อ่า ปอกแฮน
เอาแฮนเดย์
เดโทน่า
งานเหมือนครับ
งานเหมือน ราคาไม่แพงนะตัวนี้ที่ผมพอรู้มา
ประมาณสองสามร้อยครับ
อ่า ราคาไม่แพง อาบังแว็กซิ่ง เราเคยไปรีวิวแล้ว ชื่อเฟซเขาเลย อันนี้ก็เป็นสายทั่วไปนะครับ เนียนๆเลยอ่ะ อันนี้ใช้ได้ทุกปุ่มเลยป่ะ
อันนี้ยังไม่ได้แปลงครับเจ้าของที่แปลงแล้วสั่งมาอยู่ยังมาไม่ทัน
ไอ้คำว่าแปลงนี่แปลงปลั๊กอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับปลั๊กคือเสียบแล้วก็ใช้ได้เลย
อืม อยากได้ไฟอะไรก็ต่อเอา
ใช่ครับ
มาที่ ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ จะเป็นไล่เบาแล้ว อันนี้ยิงทรายปะ
ยิงทรายครับ
ไอ้ที่ว่าใช่ทรายน้ำมันเนี่ย
อันนี้ทรายธรรมดาครับ
ทรายธรรมดานะโอ้
แต่แข็งพวกแข็งเป็นทรายน้ำ
อันนี้เป็นทรายน้ำนะ อันนี้ทรายธรรมดา
ครับ
อ่า เออดีเลย
ทรายน้ำทรายน้ำมันจะเนียนกว่า
อ่า แต่เนี้ยเพื่อนๆก็ได้เทียบกันเลยเนี่ย ฝั่งนี้ทรายน้ำนะ ฝั่งนี้ทรายธรรมดา ลองเทียบเทียบเอานะ แต่ถ้าดูเผินๆนะ ผมดูไม่รู้เรื่องนะ
ใช่
เพราะมันคล้ายๆกัน นี่ก็จะเป็นไล่เบานะครับ ก็สไตล์โหดๆเนาะ อันนี้แข้งเดิมป่ะ จากที่แข้งเดิมไอ้
แข็งแข็งเดิมฟีโน่ครับ
ที่ว่าตอนนั้นที่ว่าทรงแว้นนะนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น เอช วาย บี นะครับ แพงไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ผมได้มาเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยของ เอช วายบี
แต่ถ้า
นะครับ
มือหนึ่งก็น่าจะพันกว่าบาท
อืม โชคหลังเป็น
โชคแซฟเฟอร์ครับ
ซัฟเฟอร์ ใช่โชคคนไทยป่ะ ชื่อเนี่ย
โชคคนไทยครับ
โชคคนไทยเนาะ
ปรับ rebound ได้จริง
กับราคา
สองพันสองครับ
สองพันสอง
มีน็อตนะคมให้หนึ่งตัว
อ๋อ ก็คืออันนี้คือสร้างจากเอิร์ธเลย
ใช่ครับ
ก็คือจะมีน็อตตัวนี้
ใช่ครับ
ข้างบนก็ไปหาเอง
ข้างบนเป็นตัวเมียปกติ
อืม
อันนี้มันจะปรับปรับ rebound ได้
ปรับได้จริงเนาะ มาที่ตัวนี้แหละ
ครับมือลิง เค ที เอ็ม
ก็คือของเอิร์ธก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ผมเคยสั่งอยู่นะตัวนี้
แล้วก็จะมีตัวรองมือลิง
อ๋อ ตัวนี้ด้วยนี่
ครับ
ตัวรอง ขายชุดเลยปะหรือว่าแล้วแต่ แล้วแต่คนสั่ง
แล้วแต่แยกก็ได้ครับ
แล้วแต่
มือลิงก็สามร้อยห้าสิบพร้อมสปริง
สามร้อยก็ ก็คือมีตัวนี้ด้วย
ครับแต่อันนี้จะแยกเป็นงานกึ่งมือ
อ่า อันนี้ อันนี้คือแยกแล้วไม่เกิดแต่ซื้อมามันก็มีให้แหละแต่เป็นงานธรรมดา
ครับ ใช่ มีมีให้ครับเป็นมิเนียม
และตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็ซื้อแยกครับพร้อมแกน
ถ้า อ่า ใช่ มันต้องเปลี่ยนแกนด้วย เพราะแกนมัน
แกนยาว
แกนต้องยาวกว่าเดิม พร้อมแกนเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบนะครับ
มีบูทมีแกนให้
ราคานี้ไม่รวมส่งนะ ใช่ป่ะผมพูดถูกป่ะ
ครับใช่ครับ
อ่า
ค่าส่งก็สี่สิบห้าสิบบาท
ค่าส่งไม่กี่บาท ถ้าใครไม่อยากเสียค่าส่งก็ขี่รถมาเอาเอง มายางหลัง เป็น อ๋อ ยังเป็น ไอ อาร์ ซีอยู่นะครับ
ไออาร์ซีครับ
หกสิบทับแปดสิบ อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่ากัน
อันนี้
หนึ่งจุดหนึ่งหรือหนึ่ง
หนึ่งจุดสามครับข้างหลัง
ข้างหลัง หนึ่งจุดสาม ก็จะใหญ่กว่าล้อหน้าหน่อย
ข้างหลังใหญ่กว่าครับ
มาที่ชุดสีแล้ว เป็นเบิกแผลหรือว่าไงชุดสี
เป็นเทียมครับ
เทียม เป็นชุดสีเทียมนะครับ
งาน เอ บี เอส
เอ บี เอส
ที่ผมขาย
อืม เฮ้ย แต่สนิทนะ
ครับ
เออ สนิท สนิท
ส่วนมากจะเป็นของที่ผมขายจับต้องได้
ถ้า ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้มันจะเป็น limited ป่ะ
ตัว limited ครับ
ตัว limited
แท้ราคากำลังแรง
อืม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะ มันสนิทจริงๆนะ เนี่ย ดูดิ สนิทเลยอะ อันนี้ได้มีการแต่งไหมเวลาเราใส่อ่ะหรือ
ไม่ไม่แต่งครับใส่ได้เลย
ไม่ได้แต่งเลยตามนี้เลย
ใช่ครับ
อันนี้เอิร์ธก็เป็นคนสั่งมาจำหน่าย
ใช่ครับ
ชุดละ
ตัวนี้อยู่สองพันสี่รวมส่งครับ
สองพันสี่รวมส่งไม่มีชิ้นดำนะชิ้นดำเพื่อนๆต้องไป
ก็คือจะได้ชุดสี่พันแล้วก็ได้ข้างบนเอ้ยได้อันนี้ ได้ความนี้
นี่ อันนี้ด้วย
แล้วก็อันนี้ด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับเบิกเพิ่ม
สติกเกอร์อะไรแปะมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับสติกเกอร์แปะให้
ไอ้ตัวนี้เหมือนจะเป็น ฟีโน่ตัวนี้จริงๆมันต้องมีกระปุกแยกป่ะ ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรเกณฑ์น้ำมันแยกอ่ะ
อ่าไฟอันนี้เป็นตัวเก่าผมเอามาใส่
อืม
จริงๆไฟมันไม่ใช่ตัวนี้
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ถ้าหากเป็นไฟตัวนี้มันจะต้องมีเกแยกถ้า
ใช่ อันนี้มันเป็นสีสีเดิมมันเก่าผมเลยใส่ไปก่อน
อืมกับมันมันก็ใส่ได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนมันต้องเบิกโคมไฟใหม่
อ่าอ่าใช่ใช่ มาที่เบาะ
ก็เป็น หนัง เอ็ม ที วี ครับตอนแรกมันเป็นบ่อป่าธรรมดาแล้วผมไปหุ้มมา
อืม อันนี้ก็ตามร้านทั่วไปเนาะ
ใช่
สเต็ปเครื่องเออมาดูนี่ก่อนท่อลืมเลย ท่อที่มา
ท่อซูเปอร์เคครับ
อ่าโลโก้ตัวเบิ่มเลย
แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีขายตามตลาด
อ๋อต้องสั่งขึ้นเอง
ส่วนมากจะเป็นใช้แข่งในสนามครับ
อืม แต่เนี้ยผมว่าเป็นทรงแข่งเลยแต่ผมอยากให้เพื่อนเห็นตอนที่ว่าสเต็ปสเต็ปแรกอะเนาะ
บางคนบางคนไม่มี
อ๋ออ่ะเดี๋ยวผม
ใส่รูปไป
ขึ้นรูปให้ดูอ่ะเนี่ยรูปคือรูปสเต็ปแรกนะคือจะเป็นทรงแว้นเลยตามรูปนี้เลย แล้วน้องเขาก็มา เปลี่ยนโฉม สเต็ปเครื่องแล้วตอนเนี้ย
เครื่องหกหกชักสามครับ
หกหกชักสามคาบู
ใช่ คาบูตอนนี้คาบูเอ็นโปปากเดิมครับ
เป็นโปรปากเดิม
แต่สั่งปากสามสาม
อืมสเต็ปเนี้ยไดต้องเปลี่ยนแน่นอน
ใช่ครับ ไดของนัสิตครับ เอ พี เอส
ทีเดียวติดเลยป่ะ
ทีเดียวติดครับ
ถ้าไดเดิมไหวไหม
ไดเดิมหกหกไม่ไหวครับ
ไม่ไหวเนาะ
ไดเดิมไดเดิมโมได้ประมาณโซนิกครับ
โซนิก โหโซนิกก็ถือว่าใหญ่เลยนะ มาไฟท้าย
ไฟท้าย
เขาเรียกว่าไฟอะไรเนี่ย แอล อี ดี เหรอ
ไฟ แอล อี ดี
แพงไหมตัวนี้
ไฟท้ายแต่งหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ เบรกสวยไหมเออผมขอดูไฟท้ายหน่อยดิ
มันต้องติดเครื่อง
ขอต้องติดเครื่อง
ครับ
อ่ะติดเครื่องทีเดียวเลยดีกว่าฟังเสียงเลยทีเดียวแต่มันจะดังมากเลยนะ
มันจะมีไฟส่องไฟ ปกติก็มี
โอเคครับ เดี๋ยว
แล้วก็จะมีใต้เบาะนิดหน่อย
มีแอบใต้เบาะด้วย อืม เห็นไหมนี่ ถังอลู เซตนี้เท่าไหร่เซตนี้
ถัง ถังทรงเดิมอยู่พันห้าครับ
ก็คือมีฝานี้ด้วย
อ่ามีฝาเลย
ฝานี้มีโอลิงตามปกติเนาะ
นี่ครับ น้ำมันไม่ไหลแน่นอน
อันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย
พวกฟิวครับปกติ
ปกติมันเป็นสีนี้ปะ
ใช่ครับเป็นสีนี้ครับ
อ๋อ เดิมๆมันเป็นสีเงินเหรอ
เดิมๆน่าจะอยู่ช่วงเนี้ยครับแต่ผมเอามาแปลงใส่ให้
อ่าใช่ใช่ อืม
ให้ช่างรถทำให้
ครับ ช่างรุดเราก็เคยไปเยี่ยมเยียนแล้วนะ ช่างรุด
พวกงานยิงทรายก็ช่างรถเลยครับ
อืม ครับผม ก็วันนี้ ผมอาจจะขอไม่เบิ้ลนะ เพราะว่าเราอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นพวกโกดัง
โกดังเก็บของ
โกด เป็นโกดังเก็บของนะ เราจะ คือเราเกรงใจเขาอะ คนอยู่เยอะ เดี๋ยวงวดหน้าเขาอาจจะไม่ให้เราเข้ามาอีก
ครับ
<laughs> ขนาด ขนาดขี่มาถ่ายเนี่ย พอเข้าเขตเนี่ย ต้องดับเครื่องถีบรถคันนี้มาเลยนะ เพราะมันดัง มันดังจริงๆ
เกรงใจ
เกรงใจเขาด้วย ก็เดี๋ยวเราก็มาถ่ายรูปเล่นกัน
ได้
เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูรูปเลย หลังจากถ่ายเสร็จ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเอิร์ธด้วย อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ ขึ้นเฟซให้อีกทีหนึ่ง เผื่อเพื่อนๆอยากสั่งอะไร คือมีทุกชิ้น
มีลูกชิ้นครับ
เวฟก็มีหมดแหละ
เวฟพอมีบ้างนิดหน่อย
แต่ถ้าสายพานนี่มาเลย
ได้ครับ
เออ บอกก่อน สเต็ปนี้สายพานเดิมอยู่ไหม
อยู่ครับอันนี้ก็สายพานเดิม
สายพาน ไอ้พวกนี้มันไม่มีสายพานยี่ห้อต่างๆใช่ไหม หรือว่าก็มี
ส่วนมากมันมีครับแต่ส่วนมากก็ใช้สายพานแต่ง
ก็มีใช่ไหม สายพานแต่งใช่ไหม แต่อันนี้คือสายพานเดิม
สายพานเดิมครับ
ส- สบายเลย
สบายครับ
สบายเลยหรือว่าไม่ค่อยได้ขี่
ขี่ส่วนมากรถแข่งก็สายพานเดิมอะ
<laughs> สายพานเดิมใช่ไหมอืม
ใช่
แต่หลักๆคันนี้จะเป็นจอดใส่อะไรร้านเราโชว์ลูกค้าเนาะ
จอด ใช่ครับ ใช่ที่ขายที่ขายก็คือทั้งคัน
คือที่อยู่ในนี้ที่ผมรีวิวมาเขามีหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นน็อตเนิร์ดมีหมด โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม โคตรหล่อเลยมาเต็ม